สวัสดีครับ สวัสดีกับ พี่น้องทุกท่านฮะ อยู่กับช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมนะครับผม ก็เที่ยงครับ ทำ ฟอร์จูเนอร์ เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วแต่พวกระบบไฟสปอตไลท์ผมไม่ได้ทำนะครับ เพราะว่า งานมันเยอะทำไม่ทันเลยครับ มาหมกอยู่แต่คันนี้แต่อย่างอื่นทำหมดแล้วนะครับ มันต้องเปิดฝาสูบแล้วก็ทำ Dragon Eye นะครับทำ Dragon Eye ก็มาตั้งนานแล้วยังไม่ได้ทำเลยเดี๋ยว ต้องไปเอาเสื้อสูบฟอร์ด เฟียใต้นะครับ คือตัวนี้หลักๆผมทำเซ็ตหมดแล้วนะ เอ่อ ล้อเนี่ย เมื่อวานไปตั้งศูนย์นะครับ ตั้งยังไงมันก็ดึงนะครับ ก็เลย เอายางนะครับ ของคันอื่นใส่ วิ่งได้นะ เอายางคันอื่นใส่วิ่งได้เสย อันนี้มันมันมัน เอาพอล้อตั้งพื้นเนี่ย มันล้มอย่างนี้แล้วนะ มันไม่ตั้งตรงอ่ะ มันเอียงเลยนะครับ เพราะว่ายางมันมันเฉียงแล้ว หมดเลยนะครับ สี่เส้นเนี่ยหมดแล้ว มันเฉียงหมดเลย ข้างนอกบางข้างในหนานะครับ เอาล้อคันอื่นนะครับ มาใส่ วิ่งได้อะ วิ่งได้ <laughs> ตั้งศูนย์กันแบบโอ้โหตั้งนานนะครับ ไอ้ข้างบนนี่ก็คือร้านเขาบอกว่ามันได้แล้วอ่ะ มันไม่จำเป็นต้องไปบิดแล้ว นะครับ มันไม่จำเป็นต้องไปบิดเลย เขาก็รู้นะครับ แต่เขาไม่บิด เขาทำข้างล่างแล้วก็ไปวิ่งมันไม่ได้ ข้องใจไง เขาก็เลยถอดเลย เอายางในร้านมาใส่ นะฮะ วิ่งได้ครับ แต่พอเราเอายางนี้มาใส่วิ่งไม่ได้นะครับ เลื้อยนะ มันจะเลื้อย มันจะเลื้อย มันจะเลื้อยไปเลื้อยมาน่ะ บางทีอ่ะ ถ้าวิ่งยิ่งเร็วๆเลื้อยเลย แล้วล้อแบบเนี้ยถ้าเรา ถ้าถ้าถ่วงแบบข้างนอกมันก็ไม่เป็นไรไง ถ้าเราไปถ่วงแบบประชิดล้อนะครับ เวลาจะสลับเงี้ย ลองเงี้ย เพี้ยนไปหมดแล้ว <laughs> เพี้ยนไปหมดนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปลองนะ เอาออกไปลองนะครับ เก็บ เปลี่ยนน้ำมันเรียบร้อยหมดแล้วนะ เปลี่ยนน้ำมันเรียบร้อย เรือนไม้ผมก็ ทำแล้วนะ ไอ้กองโซล่า กองโซล่าทำให้มันดับ แล้วก็ เออ แล้วก็ยังไงอะเรือนเบาะก่อน อันนี้บินอะไรครับเต็มเลย สามแผ่น อืม แล้วก็ตัวนี้ นี่ตัวนี้มันจะกระพริบนะ อ่า อุณหภูมิอากาศ อ่า ทิศเหนือทิศใต้อะไรเนี่ย มันจะกระพริบ ตอนแรกมันจะกระพริบนะครับ อันนี้เดี๋ยวเปิดดูนะ ปึ๊บ นี่ บอกทิศแล้วก็ ปิดใหม่ เดี๋ยว ดูกองโซล่านะ นี่นะครับ เม็บ ดับไปแล้ว ตาเครื่อง แล้วก็ พวกตัวนี้ก็กดใช้ได้แล้วนะครับ ตัวนี้ ดิสเพย์ มันกระพริบแล้วเห็นไหม แป๊บ มันพวกเนี้ยมันเขาเรียกอะไรอ่ะ เออ มันไม่เข้าระบบมันนะครับ เดี๋ยวก็ใช้ได้เดี๋ยวก็ใช้ไม่ได้เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยพอใช้ใช้ไปก็กระพริบ แต่ตัวนี้ก็คือหายแล้วนะ ปกติกดแล้วมันจะไม่กระพริบนะครับตัวเนี้ย เห็นนะ ปิดซะเลยไม่ต้องใช้ <laughs> นะครับ คือพวกนี้มันต้องมีเวลาทำนะครับมันต้องรื้อคอนโซลเนี่ยตัวบนเนี่ย เนี่ยต้องรื้อชุดชุดบนนี้ออกนะครับ รถคันนี้ก็ผมถึงได้บอกมันเป็น Fortuner รุ่นพิเศษ <laughs> นะครับ ไปลอง อีกสักหนึ่งรอบนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะเก็บงาน เย็นๆล้าง ขี้นก นกขี้ใส่เต็มเลย ตรงนู้นนิดตรงนี้หน่อย เพราะว่าอย่างคันนี้จับอะไรก็เลอะไปหมดแล้วครับเพราะว่าเขาเช็ดน้ำยงน้ำยามาเขาล้างมานะครับล้างมาแล้วก็เช็ด ผมจับอะไรก็เลอะหมดนะยางเยิงนี่ลงยางมาเลอะ <laughs> เออมือมันแผลบเลยพอมาจับในรถในรถก็เลอะอีกต้องพกผ้าตลอดเลย ครับ ลองอีกแล้วครับวันนี้เมื่อคืนก็ เมื่อคืนก็ลองอันนี้บินอะไรนะครับมาจากร้านแล้วผมต้องเขียนลงในบินของผมนะครับเพราะพวกนี้ผมต้องเก็บไว้ทุกปีนะ บินอะไรจากร้านนะครับ แล้วก็เขียนลงในบินต่างหากของผม รวมเป็นแผ่นเดียวค่าลงค่าแรง เออ โทรศัพท์ โทรศัพท์ก็ลืมลืมเอาไว้ในบ้านใครโทรมาก็ไม่ได้ยินเลย โอ้ feel ออฟโรดแบบสไตล์บ้านๆอันนี้ปล่อยพวงมาลัยนะ มองไม่รู้เรื่อง นี่ไม่ได้จับแบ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 บ นี่ไม่ได้จับ ตอนแรกขับเนี่ยดึง ดึงฉกซ้ายอย่างเดียวนะครับ ฉกซ้ายอย่างเดียวเลยเพราะว่า ลูกหมากก็เคลื่อนหมดตัวบนผมก็ปรับให้มันเหมือนกันสองข้าง ตอนแรกข้างขวามันดูแบบทรงมันดูเดิมๆไงผมก็เลยปรับข้างซ้ายให้มันคืนเหมือนกัน นะครับแล้วก็มาแต่งปีกนกล่างเขาก็มาทำแค่ข้างล่างนะครับปรับหน่อยเดียวเอง ก็ปรับหน่อยเดียวมันก็เข้าแล้วนะครับ ยางมันยางมันพาเลื้อยนะครับยาง โอ้ ก็เอายาง standard รถสูงสูงอ่ะอ่า พวกสองหกห้ามาใส่ วิ่งตรงเลยนะครับ วิ่งตรง ไม่ดึงไม่แวบด้วยพอใส่ยางอันนี้ปุ๊บเรียบร้อยครับฝับแฟบฝับแฟบ <laughs> ซ้ายซ้ายขวาขวา ยึกไปยึกมา แต่ตอนแรกออกจากบ้านมาก่อนจะมาตั้งศูนย์นี่ฉกซ้ายเลยครับปล่อยปุ๊บไปซ้ายเลย ทั้งทั้งที่ผมก็ mark ไว้นะ mark mark ไว้ตลอด ดี เอ๊ะ ก็ขี่ได้นะเนี่ย ไม่ได้จับนะครับ เนี่ยไม่ได้จับไม่ได้จับไม่ได้จับเลยนะเนี่ย ไม่ได้จับครับมือถือโทรศัพท์นะครับอันนี้จับแล้วเพราะว่า <laughs> แยก สี่แยกอันตรายนะ จับก็แค่เนี่ยแปะๆอย่างเงี้ยประคองไว้อย่างเงี้ยเองเนี่ย เนี่ยครับแล้วก็ถนนเป็นลูกคลื่นด้วยเออเออ เออ <laughs> เออ โอ้ยเอียงวิ่งเลนไหนดีวะเนี่ยเลนกลางแล้วกันเนี้ย อ่ะ ถนนมันก็จะหลากหลายนะครับเนี่ยก็เอานิ้วจิ้มไว้เงี้ยแหละอ่ะ เนี่ยอ่ะ เนี่ยครับเอานิ้วจิ้มไว้ นิ้วจิ้มไว้พอได้นะพอได้ เพราะว่ายางมันพาไปนะ ยางปีสิบเก้าแล้วมันกินเอียงข้างนะครับ ผมเอาทางร้านก็ลองเอายางสเปคเดิมๆแบบว่ายางสภาพดีๆใส่วิ่งตรงดีนะครับ ก็เลยว่าเปอร์เซ็นต์ไปกับยางเยอะมากเลย ที่มันพาเลื้อยไปเลื้อยมานะครับแต่ของเดิมเจ้าของว่ากินซ้ายนะปล่อยมันกินซ้ายดึงซ้ายไปเลย เนี่ย อันนี้โยกไม่ไปครับต้องจับ <laughs> ต้องจับเปลี่ยนเลนนะครับเอาแค่เอานิ้วแตะมันไม่ไปนะครับ พอก่อนเดี๋ยวขึ้นสะพานแป๊บหนึ่งวนแล้วพอแล้วแค่นี้แหละไม่ต้องเยอะ เอ้ย เออ พวงมาลัยมันก็จะตึงๆนิดนึงนะครับเพราะว่า เขาต้องปรับแต่งตอนแรกใส่ยางปกติเนี่ยมันวิ่งได้นะพวงมาลัยก็นั่นแต่พอเราเอายางนี้มาใส่มันจะมันดึงนะครับมันดึง พอมันดึงปุ๊บเขาก็ต้องมาตั้งใหม่นะครับให้มันเข้ากับยางกลายเป็นว่าศูนย์นี่ต้องพาให้ไปเข้ากับยางนะ นะครับต้องแต่งให้ไปเข้ากับยางนี่ถ้าเอาพอเราเอาล้อเดิม พอเราเอาล้อเดิมมาใส่นะครับ มันก็จะไปคนละทิศคนละทาง แต่ตอนที่ว่าเขาตั้งตั้งเครื่องได้นะครับแล้ว เอาไปวิ่งมันไม่คือก็เลยเอายางมาใส่ นะเอายางรถเดิมๆมาใส่วิ่งตรงดีนะครับ แต่พอเอายางชุดเดิมเนี่ยใส่เรียบร้อยเลย ต้องมาขึ้นแท่นอ่าขึ้นเครื่องปรับให้เข้ากับยางนะครับมันก็เลยพอวิ่งได้ อันนี้ เสียเวลาแบบสามเที่ยวเลยนะ ก็เลยอยากรู้ว่าเออมันยางหรือว่ามันอะไรอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ร้านเขาก็เห็นเขารู้แหละพี่ ตั้งตั้งตรงๆเนี่ยมันเอียงเลยนะครับ ตั้งยางกับพื้นเนี่ยมันเอียงเลยนะ เป๋แบบเอียงซ้ายเอียงขวาแบบเอียงล้มไปอย่างเงี้ยเนี่ยมันไม่อยู่อย่างงี้นะมันอย่างงี้ แล้วยางมันเฉียงเลยนะครับ มันกินเฉียง อันนี้เขาตั้งให้เข้ากับยางนะ ถ้าตั้งให้แบบศูนย์เป๊ะได้วิ่งไม่ได้ครับ อันนี้เขาแต่งให้มันเข้ากับยาง ตัวบนเขาบอกมันไม่ต้องตั้งแล้วพี่เครื่องมันได้แล้วนะครับ มันก็เลยไม่ต้องตั้งอะไร ไอ้ที่ผมบิดเอาไว้ก็พอดีเลยเขาบอกพี่บิดมาเป๊ะเลยว่า <laughs> อ่ะเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่ง เนี่ยต้องลองเงี้ยตามหมู่บ้านวิ่งกระโดดนู่นกระโดดเนินกระโดดอะไรบ้าง <laughs> วิ่งถนนมันก็เรียบๆไง มันต้องวิ่งแบบตามหมู่บ้านกระโดดเนินกระโดดลูกระนาดบ้าง หาที่วิ่งครับหมู่บ้านไหนกว้างๆก็วิ่งเนี่ยอย่างเงี้ยทางถนนเก่าๆเริ่มเริ่ม เสร็จแล้วหนึ่งคัน เรื่องไฟนี่ก็ถ้าลูกค้าไม่ได้รีบก็จอดไว้ก่อนนะครับ <laughs> เพราะว่า เอากลับไปก็เอาไปจอด ผมก็ต้องทำคันอื่นด้วยนะ เพราะว่าคันอื่นมาหลายนานแล้ว ผมก็ไม่ได้ทำนะ ผมทำคันนี้ก็ตอนนี้หยุดไว้แค่นี้แล้วครับ หลักๆ หลักๆนะครับ ที่ลูกค้าให้มาทำ ส่วนพวกรีเลย์สปอตลงสปอตไลท์อะไรก็เอาไว้ที่หลังนะครับ ผมก็ลบให้ตัวนี้ให้ตัวนี้ เพราะว่า เอ่อสายไฟมัน มีปัญหานะครับ ผมช็อตขั้วเอานะ ถอดเรือนไม้ช็อตขั้วเอา ก็ดับ เดี๋ยวอีก ไม่กี่หมื่นโล พอมันครบรอบเปลี่ยนกองโซล่ามันก็จะโชว์อีกนะ เพราะว่ามันจะโชว์ที่ตัวเรือนไม้ พวกนี้ผมก็จะมี wiring สายไฟนะครับ ของ Vigo Fortuner แต่ละรุ่นนะ ก็มีอยู่ มัน ซื้อเรื่อยๆนะ ผมก็ซื้อเรื่อยๆ เล่มนึงก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับ เล่มนึงก็หลายบาทอยู่ เป็นสีเลยนะ เป็นหนังสือที่เป็นเป็นสีนะครับ ไม่ใช่ขาวดำนะครับ เป็นลายสายไฟเป็นสีแถบสีเลย ตรงรุ่นนะครับ พินปลั๊กอะไรก็ตรงหมด ตามเลขสายไฟนะครับ มันแพงนะครับ เพราะว่ามันเป็นเฉพาะนะครับ หาซื้อยากนะครับผม wiring diagram นะครับ manual อันนี้ผมก็ถอดเรือนไมล์แล้วก็จิ้มช็อตขั้วเอา ง่ายๆ มันก็ดับแล้ว ก็ถือว่าขี่ก็โอเคนะครับ ขี่ เพราะยางก็ปีก็เก่าแล้ว นะครับ ยางก็ปีเก่าแล้วรถลูกค้าก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แกทำแล้วแกจอดเก็บนะ เพราะรถคันนี้เขาประวัติเขา ลุยมาอย่างช่ำชอง ลุยมาจนแบบเหนื่อยล้าแล้ว อยากพักแล้ว แต่ก็ถือว่าโอเคนะ เกียร์เกอร์เปลี่ยนนิ่มนะครับ อัตราเร่งก็ดี เพราะเครื่อง สามพัน แบบปั๊บแบบปั๊บแบบ อืม เที่ยงแล้ว พอดีก็เนี่ยวิ่งล่อนไปล่อนมา ขี่ไปขี่มาเงี้ยครับ ขี่รถลูกค้านี่ก็ต้องระวังเอาหน่อยครับ มันอันตราย ต้องมารับผิดชงรับผิดชอบอะไรอีก โอ้ เยอะ <laughs> อันนี้ขี่ก็แค่เอานิ้วโป้งเนี่ย แตะๆไว้เฉยเนี่ย แตะดันไปดันมาเงี้ย เกี่ยวๆไว้เฉยๆเนี่ย วางกับขาเงี้ย เกี่ยวอยู่ <laughs> แค่นี้แหละ ที่ขี่เนี่ย ไอ้ที่มองไม่เห็นมือ เนี่ยครับ ดันไว้แค่เนี้ย เนี่ย แค่นี้เอง ถ้ามัน ถ้ามันขี่แบบมันไม่ยื้อไม่อะไร มันก็ไม่ต้องจับนะครับ แค่เอานิ้วโป้งดันดึงดึงดันดันเงี้ย เนี่ย เวลาจะโยกถึงจะได้ยกมือขึ้นมาจับโยกนะครับ Mazda บี ที ห้าสิบ ได้แล้ว รถทางมันแคบนะครับ โอ้ยเที่ยงตอนเที่ยงนี่ยังไม่รู้จะกินอะไรดีส้มตำดีกว่านะ เดี๋ยวต้อง แวะหาส้มตำกินก่อน ไหนๆก็ ขี่รถผ่านแล้ว ซื้อของกินซะเลย หิว จะบ่ายโมงอยู่แล้วนี่ เที่ยงกว่าแล้ว เนี่ยครับ ขี่ก็ลองอยู่แถวนี้ ถ้าลองแบบ ถ้าลองเกี่ยวกับเรื่องช่วงล่างนะ ต้องขี่เข้าหมู่บ้านในที่แบบหมู่บ้านเก่าๆ หมู่บ้านแก่ๆ ทางเดิมๆนั่นนะ กุกกัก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  <laughs> สารพัดเนินครับ วิ่งลู่เลย ตุ้งตั้งตุ้งตั้งตุ้งตั้ง ทางที่จะลองช่วงล่างดีๆ ก็จะเป็นพวกทางคอนกรีตนะ ทางลูกรังไม่ค่อยคือเท่าไหร่ ต้องเป็นคอนกรีตที่มีหลุมมีอะไรบ้าง แบบพวกนี้ทางมันจะหยาบๆ เวลาลองมันจะสะเทือนดีนะครับ ช่วงล่างมันจะดังให้ได้ยินเลย ยางมันก็เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย มีนิดๆมีนิดๆแต่ถ้าเป็นยางแบบรถ standard เดิมๆใส่ นิ่งเลยวิ่ง วิ่งเป็นร้อยเลยอะแต่เอายางนี้ใส่โอ้พอ เก้าสิบนี่เริ่มเต้นแล้วตึ๊ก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  ยางมันเริ่มเสียทรงแล้วครับถ่วงยังไงมันก็สั่นบอกได้เลยว่าถ่วงไงมันก็สั่น จี้ยังไงมันก็สั่นวิ่งเร็วอะ หาส้มตำกินดีกว่า เออมีน่าจะมีแต่ช่องผมแล้วมั้งเนี่ยที่ซ่อมรถไปก็หาอะไรกินไปคุยไปพร่ำเพรื่อ <laughs> นะครับ นี่ไม่มีที่จะจอดด้วย กลับบ้านก่อนดีกว่าวะไปเอารถมอไซค์มาขี่ดีกว่า อู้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  โอ้เดี๋ยวค่อยออกมากินดีกว่า คนมันมากินเยอะ กลับบ้านก่อน ร้านนี้ร้านกาแฟที่ซื้อประจำ ใกล้ๆบ้านครับไม่ไกล ส้มตำ จะบ่ายโมงแล้ว สิบสองนาฬิกาสี่สิบกว่านาที หิวครับหิว หิวแล้วจ้าหิวแล้วจ้า ทางในหมู่บ้านนี่ก็เวลา สอยกันก็สอยกันง่ายๆเลยนะ มอไซค์มั่งรถยนต์มั่งในบ้านเนี่ย ปั่นเข้าไปครับปั่นเข้าไปครับ แต่เด็ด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 แต่ เฮ้ยโอ้เพชรเอ้ยแต่เพชร นี่อู่วัยรุ่นครับอู่วัยรุ่นนี่วัยรุ่น อู่วัยรุ่นวัยรุ่นอนาคตของชาติ อนาคตตัวแข่งสนาม สี่ร้อยสองเมตร <laughs> สนามเด็ก เอารถมาเก็บก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยออกไปซื้อของ เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เปลี่ยนน้ำมันน้ำมันเรียบร้อยแววเสร็จแววเสร็จแวว จอดตรงไหนแล้วทีนี้ไม่มีที่จะจอดแล้วเต็มแล้วโอ้ นิสสัน อ่าอเมร่าก็เสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดู คลิปต่อไปแล้วกันนะขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ นะจ๊ะนะจ๊ะเดี๋ยวดูนี่รถตู้รถตู้รถพี่ชายนะครับ โอ้นู่นโอ้ติ๊กเกอร์เต็มท้ายรถ มีเท่าไหร่ก็แปะนะ <laughs> นี่ครับ รถพี่ชายนะครับ อันนี้ก็เครื่อง สองพันเจ็ด นะฮะ เครื่องวางใหม่นะครับ เห็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับ กินครับ <laughs> ไม่มีเซฟแล้วครับ กินสุดๆนะ ซีซี สองพันเจ็ด นะครับ แตะพุ่ง แตะพุ่ง พุ่งครับ พุ่งทะยานเลยครับ โอ เคนะฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย